และแล้วนะครับทุกคนสิ่งที่เราคาดหวังกันไว้นะครับผมก็ไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่คาดหวังกันอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็อัปเดตกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเจ้า Rose Form Biollante ตัวนี้หรือว่าเจ้า Biollante ร่างดอกกุหลาบนั่นเองนะครับผมซึ่งกรณีนะครับผมเราก็คาดเดากันไว้ว่านะครับผมเจ้า Biollante ตัวนี้นะครับที่เป็นร่างดอกกุหลาบเนี่ยจะมาแทนที่เจ้าโมเดลตัวเก่านะครับแต่ว่าผลสรุปนะครับผมไม่ได้เอามาแทนที่แต่อย่างใดเลยนะครับผมแสดงว่าตัว Biollante ตัวเก่านะครับผมที่เป็นโมเดลเก่าเนี่ยไม่ได้ทำการ remodel ไปเป็นตัวใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็คือไม่ใช่เป็นตัวที่มาแทนตัวนั้นนะประมาณนี้นะครับผมคือมันแยกเป็น2ตัวนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็แอนิเมชันเป็นยังไงนะครับผมโมเดลเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวจะไปเจาะลึกอีกครั้งหนึ่งในไลฟ์สดนะครับทุกคนรอติดตามได้เลยนะครับผมนะโอเคมาอย่างแรกทุกคนมาดูกันที่ตัวโมเดลกันก่อนเลยนะครับผมโอ้โหตัวโมเดลบอกเลยครับว่าโมเดลโคตรสวยเลยนะครับผมเหมือนกับตอน teaser ที่เป็นรูปภาพมาเลยนะแล้วก็ในด้านของแอนิเมชันนี้ก็คือดูดีนะดูมีมิติมากนะครับผมดูมีลูกเล่นอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยหลายอย่างนะครับผมน่าจะพูดซ้ำทำไมนะครับผมนี่ดูเห็นไหมโอ้โหดูแอนิเมชันนะครับผมโอ้โหมีเป็นเขาเรียกอะไรเป็นละอองสีเขียวๆแบบนี้ออกมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีเหมือนกับเป็นนี่เป็นปากนะครับผมตรงกลางตรงนี้เป็นปากเล็กๆอยู่ในดอกไม้นะครับแล้วก็จะมีเป็นเถาวัลย์นะครับที่มีปากอย่างนี้ออกมานะครับผม2อันแบบนี้เฮ้ยโอ้โหมีการอย่างนี้ด้วยนะครับเป็นลูกเล่นของเขานะครับผมแล้วก็จะมีเถาวัลย์แบบอื่นนะครับผมที่ไม่ได้มีปากนะมีปากแค่2อันนะจะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าดูข้างหลังแบบนี้ คือโมเดลก็สวยนะคือสวยไม่พอนะครับผมแอนิเมชันดีด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมมีลูกเล่นมีอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ใครที่สงสัยนะครับว่าเดินยังไงก็คือนี่ครับผมคลานครับผมคลานไปข้างหน้านะครับผมประมาณนี้เลยนี่เป็นเถาวัลย์เป็นต้นไม้คือมันคือเป็นต้นไม้นั่นแหละนะครับผมและสิ่งที่ผมชอบก็คือว่าเนี่ยมันจะมีเป็นเอฟเฟกต์สีเขียวๆแบบนี้ด้วยนะครับคือเป็นการเพิ่มเติมลูกเล่นที่ดีมากเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมตรงที่พุงของมันนะครับผมน่าจะเป็นหัวใจละมั้งเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับที่มันเรืองแสงนะก็มันสามารถที่จะขยับได้ด้วยนะครับทุกคนเมื่อกี้ดังตึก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 อ่ะแต่ว่านี่ไม่เห็นขยับแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็เห็นไหมเห็นไหมก็ที่จริงนะครับเจ้า Biollante ตัวนี้ก็คือจะเป็น Rose Form ใช่ไหมก็จะมีเป็น DNA ของมนุษย์อยู่ด้วยนะครับผมนอกจากเซลล์ก็อดซิลล่าแล้วนะครับผมในต้นไม้ในดอกกุหลาบต้นนี้นะครับผมนะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับแอนิเมชันนะก็ตัวโมเดลเห็นไหมมันขยับด้วยนะครับตรงนี้นะหรือมันคือสมองวะเหมือนสมองเหมือนกันนั่นหรือหัวใจนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในด้านของแอนิเมชันนะครับผมตอนเดินนะครับจะมีลักษณะประมาณนี้เลยนี่ใครสงสัยนะครับว่ามันเดินยังไงเฮ้เห็นไหมนี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็วิ่งครับผมนี่วิ่งได้ด้วยนะครับผมวิ่งนี่เป็นการพุ่งไปข้างหน้าแบบนี้นะครับผมโอ้โหโมเดลดู smooth มากนะครับแล้วก็ตรงนี้คือเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนกับดอกกุหลาบแล้วก็จะมีเป็นใบของมันนะครับผมนี่ประมาณนี้โอ้โห แล้วก็เดินนะครับผมช้านะเดินช้าแต่ว่าวิ่งวิ่งไวนะผมมองว่าไวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็ตัวโมเดลตัวนี้นะครับผมก็จะมีขนาดที่เล็กกว่าเจ้าไบโอเลนเต้นะครับผมประมาณครึ่งครึ่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาเปรียบเทียบใน live stream ให้ดูก็แล้วกันนะประมาณนี้นะซึ่งตัวโมเดลก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับผมต่อไปนะครับทุกคนผมจะพาทุกคนมาดูกันที่ท่าทางแล้วก็ skill ของมันนะครับผมว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนนะก็ตัวนี้นะครับผมจะมีด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 ท่านะครับแล้วก็ท่าคำรามท่า R กับท่า T เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็มีท่า V ด้วยนะครับผมท่า V คือการเปลี่ยนโหมดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดไปทีละอย่างก็แล้วกันนะเรามาดูที่ท่าหนึ่งกันก่อนดีกว่านะครับทุกคนมาท่าหนึ่งนะครับโรซาโซแลนส์นะครับผมโรซาโซเลสนะอ่านยากอีกแล้วชื่อปึ๊บ เป็นการใช้เถาวัลย์นะครับผม ฟาดใส่ศัตรูนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าปากตรงนี้มันก็กัดด้วยเหมือนกันนะทุกคนสังเกตดีๆนิดนึงนะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็ท่าที่2ครับผมโรซา Benediction นะครับผมประมาณนี้ จะเป็นการใช้เถาวัลย์ที่มีปากนะครับผมกัดใส่ศัตรูแบบนี้เลยงำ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 นะครับพร้อมมามีเสียงเอฟเฟกต์มาด้วยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ท่าที่3นะครับผม Rosa Blessing นะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าท่าที่3เนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมด2รูปแบบนะครับทุกคนนะโดยที่ว่าเราจะสังเกตได้อย่างนี้นะครับผมก็คือว่ารูปแบบที่1นะครับผมก็คือถ้าเรากดท่า1ปุ๊บ มันจะเป็นท่านี้นะครับผมโรซาแอสลุมนะครับแอซิลุมนะครับผมอ่านถูกไหมไม่รู้นะครับผมก็คือถ้าเรากดท่า1มันจะเป็นท่าอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเรากดท่า2ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับผมก็คือท่านี้นะครับผมง่ายๆคือว่าท่า3เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด2ท่านะครับผมโดยที่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนได้จากการกดท่า1และท่า2งงไหมลองไปเล่นดูนะครับผมก็คือกด1นะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้กด2จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบที่2ก่อนแล้วกันนะครับผมก็คือเป็นรูปแบบกุหลาบแบบนี้นะว่าจะเป็นยังไงนะประมาณนี้ปึ๊บ ไปครับ ปึ๊บ นี่ถ้าเป็นรูปแบบกุหลาบเหมือนเมื่อกี้นะครับผมจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับแล้วก็จะมีเป็นสถานะตรงนี้มาด้วยนะครับเป็นสถานะ speed นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าโหมดที่1ล่ะสมมติปรับโหมดที่1แล้วนะครับผมตรงนี้วิธีการปรับโหมดที่1นะก็คือกด1เนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็โหมดที่1ปุ๊บมาดูปุ๊บหมุนตัวครับผมหมุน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 แล้วก็พุ่งไปตุ้มโอ้โห ท่านี้ก็ถือว่าทำลายล้างรัศมีวงกว้างได้อยู่เหมือนกันนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับท่า3ก็คือจะมี2รูปแบบนะนี่เห็นไหมรูปแบบที่2ปุ๊บ ประมาณนี้นะครับแล้วเห็นไหมรู้สึกว่าถ้ากดรูปแบบที่2ไปแล้วใช่ไหมมันอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะกลายเป็นรูปแบบที่1นะครับผมสลับกันด้วยอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับผมนะก็ลองเล่นกันดูนั่นเองนะครับผมซึ่งอีกท่าหนึ่งนะครับก็คือท่าที่4นะครับหรือว่าท่าโรซาแดนซ์นั่นเองนะครับผมท่านี้โคตรเท่เลยนี่ประมาณนี้ นี่โอ้โหเป็นการนะครับผมเขาเรียกอะไรร่ายมนต์นะครับผมมีดอกบัวขึ้นมาบนหัวแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเรานะครับผมก็จะได้ stat strength ตรงนี้นะครับผมเพิ่มความแข็งแรงของเราขึ้นมาด้วยนะครับผมก็คือ damage ของเราแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็มันก็กดแล้วจะมีลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็สังเกตเลยไหมครับผมถ้าเรากดเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม Stat strength ตรงนี้เราเพิ่มด้วยนะครับทุกคนก็คือเมื่อกี้เป็น1ใช่ไหมตอนนี้เป็น2แล้วนะครับผมก็คือถ้ายิ่งเรากดตรงนี้นะครับผมบวกเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ย strength เราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเห็นไหม2กลายเป็น3แล้วนะครับรู้สึกว่าจะตัน5หรือ6นี่แหละเดี๋ยวไปดูอีกครั้งในเจาะลึก stream ก็แล้วกันนะครับผมก็คือ damage ของเราจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับโดยการกดท่าที่4นะครับผมนะประมาณนี้เลยนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมสำหรับท่านี้แล้วก็มาต่อกันท่า V กันก่อนนะครับผมก่อนจะไปท่าคำรามนะครับทุกคนนะท่า V ก็คือเป็นการเปลี่ยนโหมดนั่นเองนะครับผมซึ่งก็กดเปลี่ยนโหมดปุ๊บก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 ท่านะครับทุกคนนะก็แต่ละท่านะครับผมจะปลดล็อกเมื่อทุกคนผ่านไป 25 เลเวลนะครับผมก็อย่างเช่นถ้าเวล 25 นะครับท่า 2 50 แล้วก็ 75 นะครับผมจะปลดล็อกทุกท่าเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญนะครับตัวนี้จะมีท่า P ด้วยนะครับคือเป็นการเปลี่ยนสีของดอกไม้ตรงนี้นะครับผมน่าจะปลดล็อกตอนเลเวล 100 นะครับผมแล้วก็เขาก็บอกมาว่านะครับผมถ้า 100บวก100เนี่ยเลเวล100บวก100เนี่ยจะมีพิเศษกว่านั้นนะครับผมซึ่งผมมองว่านะถ้าทุกคนทำเป็นเวล100ได้เนี่ยก็คือมันจะเปลี่ยนสีได้แต่ว่าถ้าเป็นเวล100บวก100อาจจะเป็นการสีเปลี่ยนสีแบบ recolor เหมือนเตโนก็ได้นะครับผมน่าจะลงประมาณนี้ก็นะครับฟาร์มกันตาเหลือกเลยนะครับผมนะอ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับโหมดนี้ซึ่งผมก็ขออนุญาตพูดแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมยังไม่ปลดล็อกนั่นเองนะครับผมก็เป็นการเปลี่ยนโหมดนั่นเองนะครับผมเริ่มต้นที่ท่าที่1กันก่อนในโหมดนี้นะครับผมท่าที่1ปุ๊บ นี่นะครับจะเป็นการนะครับผมสร้างเถาวัลย์ขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเพื่อเป็นเกราะกำบังของเรานั่นเองนะครับผมไม่ได้สร้าง damage อะไรนะก็คือเป็นเกราะกำบังเหมือนกับมิลเลเนียนนั่นเองนะแล้วผมชอบมากเลยนะแอนิเมชันแล้วก็ดูเป็นมีฝุ่นๆอย่างนี้ก็ล้อมรอบด้วยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าท่า2กับท่า3ท่า4เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นดอกไม้ผุดขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็จะสร้าง damage ละมั้งแล้วก็ท่าที่4ก็คือเป็นเหมือนท่าที่1นะครับผมแล้วมันจะพุ่งมานะครับมี damage ด้วยแล้วก็ท่าที่3นี้รู้สึกว่าจะเป็นดอกไม้ซ่อนอยู่ในใต้ดินหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะครับผมก็ลองไปปลดล็อกกันดูนะครับสำหรับเจ้า Rose Biollante ตัวนี้นะครับอีกอย่างที่สำคัญนะครับทุกคนก็คือท่าคำรามของมันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าท่าคำรามของมันจะเป็นยังไงนะครับผมก็เริ่มจากท่า R กันก่อนนะครับผมนะ Mutated Cry นะครับทุกคนมาปุ๊บ โอ้ยขนลุกเลยเป็นการร้องแบบโหยหวนนะครับทุกคนนะโอ้โหชอบชอบชอบแล้วก็ท่าทีครับผม ท่าทีก็เป็นการโหยหวนเหมือนกันครับผมแต่จะมีเสียงแทรกเข้ามาเพิ่มด้วยนะครับผมแทรกจากเถาวัลย์นะดังแชะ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 นะครับทุกคนแต่เฮ้ยผมชอบท่าอาว่ะแล้วก็หลอนมากเลยเนี่ยดูดิฟังใหม่นะ แล้วก็ชอบตรงที่ปากมันด้วยนะมีเป็นเหมือนอ้วกออกมาด้วยอ่ะ ดูโอ้นี่คือการเพิ่มรายละเอียด detail นะครับผมทุกปากเลยเนี่ยมีน้ำลายมีเป็นอะไรเขียวๆออกมาด้วยนะครับคือดีมากเลยนะครับผมสำหรับรายละเอียด detail ของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกคนไปดูในน้ำดีกว่านะว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะใช้ได้กี่ท่านะโอ้โหดูนี่วิธีเทคนิคนะครับผมก็กดมาเป็นโหมดเมื่อกี้นะครับผมมันจะพุ่งไปข้างหน้าได้นะไม่ใช่เล่นๆนะตัวนี้เนี่ยบอกเลยครับว่าโคตรโหดเลยนะรู้สึกว่ามันจะสามารถทำลายรัศมีวงกว้างได้หลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับผมมาในน้ำปุ๊บเป็นไงนี่โอ้โห ในน้ำโอ้โหในน้ำนี่ดูทุกคนอยากรู้ใช่ไหมมันเดินได้ยังไงครับผม <laughs> นี่เป็นไงล่ะมีเป็นแง่งแง่งแง่งเงี้ยไว้คลานนะครับผมเป็นราก <laughs> เป็นรากนะครับผมนะแล้วก็ในน้ำนะครับใช้ได้ท่าหนึ่งนะครับ ท่าสองนะครับสองท่านะครับแล้วก็ท่า V เปลี่ยนโหมดมาเป็นท่าหนึ่งอย่างนี้ ก็คือสร้างเกราะป้องกันนะครับผมเถาวัลย์ป้องกันแบบนี้ได้เลยนะประมาณนี้นะเฮ้ยแปลกๆว่ะนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับท่าในน้ำก็คือใช้ได้ท่าหนึ่งกับท่า2แล้วก็ท่า V น่าจะใช้ได้อีกมั้งแต่ว่าผมยังไม่ปลดล็อกก็เลย ยังไม่แน่ใจนะครับทุกคนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราสุดท้ายแล้วเรามาดูแอนิเมชันตอนตายกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ก็ดูดีนะเนี่ยนี่เห็นไหมมีเอฟเฟกต์ตอนขึ้นน้ำมาแล้วนะครับทุกคนนะเห็นไหมก็โดยรวมนะครับโมเดลดีมากนะครับแอนิเมชันดีท่าดีนะครับรู้สึกว่า damage จะแรงด้วยเหมือนกันนะครับผมนี่ตอนตาย ตีลังกาลงไปนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Rose Biollante ตัวนี้นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมาพูดอีกครั้งหนึ่งแบบเจาะลึกใน live stream นะครับทุกคนในด้าน damage ในด้านของเปรียบเทียบตัวละครหรืออะไรประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกวันไหนก็ไปตาม Discord ได้เลยนะครับผมไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นี้จะถึงนี้นะครับทุกคนนะยังไงวันนี้ก็อย่าลืมไปซื้อกันเลยนะครับผมสำหรับเจ้า Biollante ตัวนี้นะครับผมลืมบอกไปนะครับผมตัวนี้ custom นะครับโชว่าแกนเวล30 25,500 G เซลนะครับทุกคนนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับทุกคนสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ